ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กันยายน 2567 ณ ห้องประชุมสระบัว หอประชุมรสพักวังสฤษฎ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อาจารย์ดร.สมชาย วัชรปัญญาวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยบุคลากรกองนโยบายและแผนสำนักงานอธิการบดี เข้าร่วมการสัมมนาในเครือข่ายด้านนโยบายและแผนของมหาวิทยาลัยราชภัฏประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ในหัวข้อ ทิศทางการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในทศวรรษหน้า ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เครือข่ายด้านนโยบายและแผนของมหาวิทยาลัยราชภัฏได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดีในการจัดสรรและบริหารงบประมาณของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายในการทำงานด้านนโยบายและแผน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธีราเข็มทอง รองอธิการบดีฝ่ายแผนงบประมาณและพัฒนาคุณภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นประธานพิธีเปิด สำหรับกิจกรรมตลอดการสัมมนาประกอบด้วยการประชุมระดมสมองในการทบทวนผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค และแนวปฏิบัติที่ดีในการบริหารงบประมาณของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น การบรรยายในหัวข้อ การขับเคลื่อนงานบริการวิชาการเพื่อพัฒนาท้องถิ่นและการสร้างรายได้ การแบ่งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประชุมระดมสมองทบทวนโครงการร่วมของมหาวิทยาลัยราชภัฏและเสนอโครงการใหม่ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ของแต่ละสถาบันเครือข่าย และเสนอโครงร่าง โครงการร่วมของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ